สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมา ให้ทุกคนทำความรู้จักกับเครื่องยิงทรายนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ ลักษณะตู้ภายนอกของมันนะครับ มีตู้นะครับ มีตู้ แล้วก็มีเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ถังดูดฝุ่นนะครับ ให้ดูดฝุ่นออกมานะครับ ให้ดูดฝุ่นออกมานะครับ แล้วก็ปั๊มลมนะครับที่ใช้ นี่ก็ ตัวดักไอนะครับ ตัวไอดักไอน้ำนะครับ ครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในครับ ข้างในนี้เป็นเครื่อง โซนิกนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ เนี่ยครับ หัวยิงของมันนะครับ ถามผม ว่ายิงทำไมนะครับ คือยิงเราล้างสีได้นะครับ ล้างสนิมได้ ล้างคราบสกปรกได้นะครับ แล้วก็ยังทำเกล็ดได้ด้วยนะครับ ทำเกล็ดให้เป็นเม็ดทรายนะครับ แล้วก็มัน เวลาโดนแดดเนี่ยครับ มันจะสะท้อนแสงสวยนะครับ ที่ยิงทรายแบบนี้ อันนี้เป็น กากเพชร เป็นกากเพชรนะครับ อันนี้เบอร์หยาบนะครับ เป็นกากเพชรเบอร์3กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสมันดู เนี่ยครับ เป็นกากเพชรนะครับ มัน ให้เราทำงานรวดเร็วขึ้นนะครับ ให้เราทำงานรวดเร็วขึ้น ไม่ต้องนั่งขัดนะครับ อะไรที่เอาเข้าตู้ได้นะครับ ก็คือยิงได้หมดนะครับ อันนี้ผมยิงก็จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือตรงนี้นะครับ เหลือช่วง หัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝาสองข้างนะครับ รับงานยิงทรายนะครับ สนใจก็ คอมเมนต์ถามได้นะครับ รับตลอดครับ เนี่ยครับ สนใจก็ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องโซนิกนะครับ อันนี้เขายิงทั้งลูกนะครับ ปกติอ่ะผมจะแยกชิ้นนะครับ แยกชิ้นส่วนออกนะครับ แต่อันนี้เจ้าของเขาขอมา เครื่องเขาเพิ่งทำมานะครับ เครื่องเพิ่งทำมาแล้วก็เขาบอกว่าไม่อยากรื้อนะครับ แล้วก็ยิงให้ทั้งลูกได้ไหม ผมก็จัดให้ ตามสั่งเลยครับ ยิงเอาเข้าตู้ทั้งลูกนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ราคามาตรฐานครับ เนี่ยครับวิธียิง แต่ข้อเสียของงานแบบนี้มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพราะว่ามันมีฝุ่นเยอะนะครับ เนี่ยครับเวลายิงก็กดปืนเนี่ยครับกดปืนแล้วก็จ่อ กดปืนแล้วก็จ่อไปนะครับเราจะยิงไหนเราก็จ่อตรงนั้นนะครับ จ่อไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะขึ้นเป็นเกล็ดนะครับ จ่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นเป็นเกล็ดนะครับ มันยิงได้เกือบทุกซอกทุกมุมนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผ่านมือผมงานดีการันตีคุณภาพนะครับ ถึงจะไม่ได้เก่งกาจอะไรแต่ก็ลูกค้าพอใจทุกชิ้นนะครับ เนี่ยครับ เครื่อง Honda Sonic นะครับ เนี่ยครับ อันนี้มันจะเป็นเกล็ดเลยนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นเกล็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ ถ้าอยากให้สวยนะครับยิงแบบนี้เสร็จนะครับเรา เคลือบเลกเกอร์นกแก้วนะครับ อยู่ได้เป็น10 ปีนะครับถ้าไม่เอาค้อนไม่เอาอะไรไปทุบมันมันก็อยู่ได้นานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องเปิดวาล์วลมก่อนนะครับ ครับ ต้องปิดจมูกปิดปากทุกครั้งนะครับ มันอันตรายมากนะครับ เห็นไหมครับสีมันจะหลุดออกอย่างรวดเร็วเลยครับ ที่สีแดงๆครับ เดี๋ยวผมลองยิงที่สีแดงๆตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีแดงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ออกอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกระจกดูให้ชัดๆนะครับ เนี่ยครับ มันจะออกอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเกล็ดสวยมากนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปรีวิวรถนะครับก็เลยต้องทำงานที่ร้านนะครับฝนฟ้าไม่ค่อยดีวันนี้ อย่าลืมนะครับถ้าชอบ ช่องผมอยากสนับสนุนผมนะครับรักผมชอบผมก็ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะให้มี วันต่อไปนะครับผมจะได้ทำคลิปลงให้เกือบทุกวันนะครับ รักผมชอบผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าหากชอบการยิงทรายนะครับคอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีคนรู้เยอะนะครับผมจะบอก คลิปหน้านะครับว่าอะไรเท่าไหร่อุปกรณ์ยังไงต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอธิบายนะครับถ้าว่ามีคนชอบนะครับ นี่ครับงานเสร็จรวดเร็วนะครับไม่ต้องนั่งขัดนะครับ ยิงทรายยิงสีลอกสีได้หมดนะครับ ไอ ตัวยิงนี่มันจะแรงมากเลยนะครับปั๊มลมยิ่งใหญ่มันยิ่งแรงนะครับยิงทีนึงไฟ เป็นไฟออกมาเลยนะครับ ผม เตือนไม่อย่างนะครับถ้ายิงทรายถ้าใช้กากเพชรแบบนี้นะครับ ควรป้องกันมือข้างซ้ายให้ดีนะครับถ้าเราถือหัวยิงมือขวานะครับ ถ้าโดนหนังเนี่ยครับหนังอาจจะทะลุได้เลยนะครับถ้าลมแรงๆอะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่ามันเป็นไฟยังไงนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟแป๊บนึงครับ ปิดไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นไฟยังไงนะครับ ที่ผมบอกว่ามันแรงมากออกมาเป็นไฟเลยจริงไหมนะเดี๋ยวลองดูนะครับ แป๊บนึงครับ เห็นไหมครับเห็นสะเก็ดไฟไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับตรงกลางกล้องอะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกว่า มันออกมาเป็นไฟเลยนะครับ เห็นยังครับ เนี่ยครับ แรงมากนะครับ ถ้าโดนมือโดนไม้อันตรายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ หากชอบผลงานของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมไปดูคลิปรีวิวรถด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและให้กำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ